โอ้เคตัวเบลอ
มันมีรอบเร็วป่ะพี่
มี
ควรรอบเร็วอ่ะ
ทำไม
ควร
อันนี้รอบช้า
ใส่รอบเร็วเลยก็ได้พี่ควร
กลับก่อน <laughs> เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวลงน้ำ เอารอบเร็วใช่ไหม
ตัวนี้รอบเร็วนะครับว่าจะปรับที่ปรับที่มือเนาะ ปรับด้านขวานะครับด้านขวาของ
อันนี้ก็น่าจะรอบเร็ว แค่สองรอบอันนี้คือช้ากับเร็ว แต่ค่าเร็ว อันเนี้ยเครื่องก็เร็วรอบก็เร็ว เนี่ยยาวไปนู่นอะไร
ตรงนี้อะไรพี่
ฮะ
สำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นรถพรวนดินเบนซินนะครับเบนซินใหญ่ YANMar YG หกห้าศูนย์นะครับ เครื่อง หกจุดห้า แรงเบนซินนะครับ ถ้าสนใจรถอย่างนี้นะครับ ก็สามารถใต้คลิปนะครับ จะมีปุ่มสามเหลี่ยมชี้ลงนะครับ กดทีหนึ่งด้านล่างนะครับ จะมีรายละเอียดทั้งหมดเลยทั้ง Facebook ทั้ง ร้านนะครับ location ร้านแล้วก็ทั้งไลน์เบอร์โทรนะครับ มีหมดเลย อ่ามา รีวิวการใช้งานเบื้องต้นนะครับ
ก็ จุดแรกนะคะ เป็นจุดเติมน้ำมันเครื่องคือตัวเหลืองนี้หมุนออกมา แล้วก็เติมเข้าไปในนี้ อันนี้จะเป็นเดนถ่ายทิ้งนะคะ
น็อตถ่ายทิ้งนะครับ เดี๋ยวทำ คิว ซี ให้นะครับ เป็นสีแดงไม่กับสีน้ำเงินนะครับ อันนี้มาลองการใช้งานก็เลยยังไม่ได้ทำนะครับ
ใช่ ก็จุดที่สองอันนี้เป็นเติมน้ำมันเกียร์นะคะ น้ำมันเกียร์ของชุด ตัวชุดเกียร์ตัวนี้ เติมเติมตัวนี้ อันนี้จะ
สี่ สี่จุดห้า ลิตรนะครับ
อันนี้จะเป็นเลดนะคะ
อ่า
เติมเติมเข้าตรงนี้
เดนวัดนะครับ
แล้วก็ให้น้ำมันมันไหลออกตัวนี้ แล้วก็หมุนปิดไว้นะคะ
อ่า
เดนจะอยู่ด้านล่างนะคะ
ด้านล่างนะครับน็อตสีสีเราทำ คิว ซี ให้หมดนะครับน็อตถ่าย
แล้วก็ขยับมาตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันเกียร์เบอร์เก้าสิบเหมือนกันนะคะ เติมตัวบนจะมีน็อต คิว ซี อยู่ข้างล่างเหมือนกัน
อ่า ด้านล่างนะครับ ด้านล่างของโรตารี่ก็จะมีน็อต คิว ซี สีสีนะครับอันนั้นก็คือน็อตถ่ายนะครับ
นะคะ ขยับขึ้นมาข้างบนก็ จะเป็นกำเลี้ยวซ้ายกำเลี้ยวขวา คันเร่ง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวดึงสายพาน ตัวสั่งทำงานนะคะ ดึงกลับคือหยุดทำงานผลักไปข้างหน้าคือทำงานนะคะ
ด้านหน้าคือทำงานนะครับ
อันนี้จะเป็นเบรกในกรณีฉุกเฉินนะคะ ดึงกลับมาเครื่องก็จะหยุดทำงาน ตัวนี้จะเป็นตัวสั่งรอบช้ารอบเร็ว ข้างหน้าคือเร็วผลักกลับมาข้างหลังคือรอบช้านะคะ อันนี้สวิตช์ปิดเปิดจะมีสาม สาม
สามอัน
สามอัน อันนี้คือปิดนะคะ อันที่สองคือเปิดเครื่อง อันที่สามคือเปิดไฟตา
อ่าเปิดไฟหน้านะครับ
ใช่ครับ
โอเค
ชุดเกียร์ก็จะมี หกเกียร์
หกเกียร์เดินหน้านะครับสองเกียร์ถอยหลัง
ใช่ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีดำๆนี้จะเป็นโช้คนะคะ โช้คใน
โช้คในกรณีสตาร์ทยากนะครับ ก็ดึง
ใช่
ถ้าสตาร์ทติดแล้วก็ดันกลับนะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็น ขาตั้ง
ขาตั้งนะครับขาตั้งด้านหน้า
ครับ เวลาเก็บก็ดึงกลับ ตัวนี้จะเป็นตัวสั่งพรวนดินนะคะ ถ้าผลักไปปลายชี้ไปฝั่งขวามือ
ขวา
ก็คือสั่งทำงาน ตกไม่หยุดตรงกลางก็คือหยุดทำงานนะคะ
ตัวนี้แล้วก็มีกองนะครับ
ก็ ก๊อกน้ำมัน
กองกับกองน้ำมัน
จะมีก๊อกน้ำมันอยู่ลักษณะนี้คือเปิดฝาอย่างนี้คือปิดนะคะ ตรงลงคือเปิด อันนี้ก็จะเป็น กองเปียกนะคะ ใช้น้ำมันเครื่องหล่อประมาณนี้
อ่าลองไว้นะครับมีขีดปริมาตรอยู่นะครับออย โอเค
ก็
ตัวนี้ก็ประมาณนี้ มีประมาณนี้นะครับ ตัวนี้แล้วก็ด้านหลังนะครับ อย่าพรวนลึกพรวน ลึกมากลึกน้อยนะครับ ถ้าหมุนตัวนี้ไม่พอ หมุนตัวนี้ไม่พอนะครับ ก็หมุนตัวนี้แล้วก็ดันขึ้นคลายน็อตแล้วก็ดันขึ้นนะครับ
คลายน็อต
ตัวนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ